สวัสดีค่ะ ดิฉันนางฐานิต หลำคำพัฒนาการอำเภอแม่สอด เข้ารับราชการเมื่อวันที่ 27 มกราคม พ.ศ. 2537 ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา ตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการ 2 หลังจากนั้นได้ย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ที่จังหวัดตากจนถึงปัจจุบัน ตำแหน่งที่สำคัญได้แก่ รักษาราชการแทนพัฒนาการอำเภอวังเจ้า พัฒนาการอำเภอบ้านตาก พัฒนาการอำเภอสามเงา หัวหน้าฝ่ายอำนวยการ และตำแหน่งสุดท้าย พัฒนาการอำเภอแม่สอดค่ะ หลักการทำงานที่สำคัญ ดิฉันได้ให้ความสำคัญกับการสร้างเครือข่ายการทำงานในพื้นที่ เน้นการทำงานแบบบูรณาการ เพื่อให้การทำงานเป็นไปในแนวทางเดียวกัน โดยปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาล และนโยบายของผู้บริหาร และให้ความสำคัญกับการบูรณาการกับหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานภาคี และผู้นำชุมชน เป็นการสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมและกระบวนการเรียนรู้ เมื่อคนเข้มแข็งชุมชนเข้มแข็งก็จะสามารถพัฒนาชุมชน พัฒนาสังคมให้มีความเข้มแข็ง เน้นประโยชน์สูงสุดกับประชาชนค่ะ แบบอย่างที่ดีในการทำงานทำให้ประสบความสำเร็จก็คือการทำงานจะยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริต ขยันอดทน จริงใจและใส่ใจในงานที่ปฏิบัติ สิ่งที่ดิฉันได้น้อมนำมายึดถือปฏิบัติ และอยากจะให้ทุกท่านได้ยึดถือปฏิบัติเช่นเดียวกันคือหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของรัชกาลที่ 9 และพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่ 10 ในการสืบสานรักษาต่อยอดการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้จนเป็นวิถีชีวิต ซึ่งความพอเพียงเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ ดิฉันต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ท่านนายอำเภอบ้านตาก ที่ให้โอกาสในการทำงาน ในการมีส่วนร่วมก่อตั้งกาดต้าตงถนนคนเดิน ซึ่งภายหลังได้ต่อยอดเป็นตลาดประชารัฐคนไทยยิ้มได้ และได้บูรณาการกับหน่วยงานในพื้นที่หลาย ๆ ภาคส่วน ได้แก่เทศบาลตำบลบ้านตาก สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตาก สำนักงานพาณิชย์จังหวัดตาก และที่สำคัญองค์กรผู้นำชุมชนในพื้นที่มีความเข้มแข็งเป็นอย่างยิ่งทำให้ชุมชนกาดต้าตงได้รับเลือกเป็นชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถี 1 ใน 50 ในระดับประเทศจาก 1,273 ชุมชน สิ่งที่ภาคภูมิใจอีกสิ่งหนึ่งก็คือการขับเคลื่อนงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน ซึ่งได้รับพระราชทานเงินขวัญถุงจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้พระราชทานเงินขวัญถุงแก่พระสงฆ์นิกรชาวไทย ซึ่งอำเภอแม่สอดได้รับพระราชทานเงินขวัญถุงจำนวน 55 กองทุนทำให้ชุมชนเข้มแข็ง คนในชุมชนตระหนักถึงปัญหายาเสพติดเด็กและเยาวชน มีการขับเคลื่อนกิจกรรมอย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งค่ะ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ท่านพัฒนาการจังหวัดตาก และคณะกรรมการทุกท่านที่ได้ให้โอกาสในการคัดเลือกดิฉันเป็นข้าราชการดีเด่น ประจำปี 2562 ในครั้งนี้นะคะทำให้ดิฉันมีความภาคภูมิใจในการเป็นข้าราชการ สิ่งที่สำคัญก็คือการมีทีมงานที่ดี มีเครือข่ายการทำงานที่ดี ต้องขอขอบคุณทุกๆภาคส่วนที่ได้ร่วมทำงานนะคะ